สำนักศาสนศึกษาวัดสัมมาชัญญาวาสเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร วิชา แปลโดยพยัญชนะหรือแปลมคธเป็นไทย แปลยกศัพท์พระธรรมบทภาคที่หนึ่ง สำหรับนักเรียนประโยคหนึ่งสองและนักเรียนบาลีศึกษา ประโยคหนึ่งสอง เรื่องพระเถระจักขุบาล เรื่องพระเถระชื่อว่าจักขุบาล อี พี ที่หก ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่แปดย่อหน้า เริ่มเถระสะนิทัง อโนกะมันตัสสะเป็นต้นไป เถระสะ เมื่อพระเถระ อโนกะมันตัสสะไม่ก้าวลงอยู่นิทังสู่ความหลับ ปัทมมาเส ขันเมื่อเดือนที่หนึ่งอติกันเต ก้าวล่วงแล้ว อคิโรโค อันว่าโรคในในตาอุปัชชิเกิดขึ้นแล้ว ทาราอันว่าสายน้ำทั้งหลาย ปะคารันติย่อมไหลออก อักขีหิจากในตาทั้งหลาย จิตทคตโตอุทกะทาลา ปะคะรันติโยวิยะ ลาวกะอันว่าสายแห่งน้ำทั้งหลายไหลออกอยู่จากหม้อ อันทะลุฉะนั้น เทโซเทโรอันว่าพระเถระนั้นกัตตวากระทำแล้วสมณธรรมังซึ่งสมณธรรมสัพพรติงตลอดราตรีทั้งปวงปวิสิตวาเข้าไปแล้ว คับพังสู่ห้อง อรุนุข มเน ในการเป็นที่ขึ้นไปแห่งอรุณนิสีธินั่งแล้ว ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายคันตวาไปแล้วสั้นติกังสู่สำนักเถรัสสะของพระเถระ ภิกขาจระเวลายะ ในเวลาเป็นที่เที่ยวไปเพื่อภิกษา อาหังสุกล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอายังอันว่าเวลา อายังเวลา อันว่าเวลานี้ ภิกขาจระเวลาเป็นเวลาเป็นที่เที่ยวไปเพื่อภิกขาโหติย่อมเป็น อิติดังนี้ อันว่าพระเถระเทโรอันว่าพระเถระวัตวากล่าวแล้วว่า อาวุโส ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเฮ อันว่าท่านทั้งหลายคันหถะจงถือเอาปัตตะจีวรังซึ่งบาทและจีวรอิติดังนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายคาหาเปตวาให้ถือเอาแล้วปัตตังจีวรังซึ่งบาทและจีวรอัตโนของตนนิคมิออกไปแล้ว ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายทิสว่าเห็นแล้วอักขีซึ่งในตาทั้งหลาย ตัสสะเถระสะของพระเถระนั้น ปะครันเต อันหลั่งออกอยู่ปัจฉิงสุถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ เอตังการนังอันว่าเหตุนั่นจริงอะไรอิติดังนี้ เทโรอันว่าพระเถระอาหากล่าวแล้วว่าอาวุโส ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย วาตาอันว่าลมทั้งหลายวิชันติย่อมเสียดแทง อักขี ซึ่งในตาทั้งหลายเมของเราอิติดังนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ มะยังอันว่าเราทั้งหลาย เวชเชนะปวาริตาเป็นผู้อันหมอปวารณาแล้วอัมหะย่อมเป็นนนุไม่ใช่หรือ มะยังอันว่าเราทั้งหลายกระเทยามะพึงบอกตัสสะเวชสะแก่หมอนั้นอิติดังนี้ เทโรอันว่าพระเถระอาหากล่าวแล้วว่าอาวุโส ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ เตภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกัตถะยิงสุบอกแล้วเวชสะแก่หมอ โซเวชโชอันว่าหมอนั้นปจิตตวาหุงแล้วเตลังซึ่งน้ำมันเปเซสิส่งไปแล้ว เทโรอันว่าพระเถระ อาสินจันโตเมื่อหยอดเตลังซึ่งน้ำมัน นิสินนโควะ ผู้นั่งแล้วเทียว อาสินจิตตวาหยอดแล้ว นาสายะโดยจมูกปาวิสิได้เข้าไปแล้ว อันโตคามังสู่ภายในแห่งบ้าน เวชวนว่าหมอทิสวาเห็นแล้วอาหากาแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญจิระได้ยินว่าวาโตอันว่าลม วิชติย่อมเสียดแทงอักขีซึ่งในตาทั้งหลาย อายสะของพระผู้เป็นเจ้าจริงหรือ อิติดังนี้ เทโรอันว่าพระเถระอาหากล่าวแล้วว่าอุปาสกะ ดูก่อนอุบาสกอามะเออเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ เวชโชอันว่าหมออาหากล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญเตลังอันว่าน้ำมันมะยาอันกระผมปจิตตวาหุงแล้วเปสิตังส่งไปแล้ว เตลังอันว่าน้ำมันโวอันท่านทั้งหลายอาสิตังหยอดแล้ว นาสายะโดยจมูกหรืออิติดังนี้ <coughs> เทโรอันว่าพระเถระอาหากล่าวแล้วว่าอุปาสกะดูก่อนอุบาสก อามะเออเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ เวชโชอันว่าหมออาหากล่าวแล้วว่าอิทานิในการนี้ อักขิยุคังอันว่าคู่แห่งในตากีที่สังเป็นเช่นไรโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ เทโรอันว่าพระเถระอาหากล่าวแล้วว่าอุปาสกะดูก่อนอุบาสกวาโตอันว่าลม รุชติ เอวะเสียดแทงอยู่นั่นเทียวอิติดังนี้ เวชชวนว่าหมอจินเตตวาชิตแล้วว่าเตลังอันว่าน้ำมันมยาอันเรามหิตังส่งไปแล้ว อุปสมะนัตถังเพื่ออันยังโรคให้เข้าไปสงบวิเศษ เอกวาเรนะเอวะโดยวาระหนึ่งนั้นเทียว โรควรว่าโรคนะอูปะสันโต ไม่เข้าไปสงบวิเศษแล้ว จริงกาลนานุโขเพราะเหตุอะไรหนอ เพราะเหตุอะไรหนอแล อิติดังนี้ ปุชิธรรมแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ เตลังอันว่าน้ำมันโบอันท่านทั้งหลายนิสีทิตวานั่งแล้ว อาสิตังหยอดแล้วกิหรือ อุทาหุหรือว่าเตลังอันว่าน้ำมันโวอันท่านทั้งหลายนิปัจชิตวานอนแล้วอาสิตังหยอดแล้วอิติดังนี้ อันว่าพระเถระ เทโรอันว่าพระเถระตุนฮีเป็นผู้นิ่งอโหสิได้เป็นแล้ว ปุณปุนังปุชิยมาโนปิ แม้ผู้อันหมอถามอยู่บ่อยๆณกเถสิไม่บอกแล้ว โซเวโช อันว่าหมอนั้นจินเตตวาคิดแล้วว่าอาหัง อันว่าเราคันตวาไปแล้ววิหารังสู่วิหารโอโลเกสามิจากตรวจดูวสนฐานัง ซึ่งที่เป็นที่อยู่อิติดังนี้ วัตวากล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเฮอันว่าท่านทั้งหลายคัจฉถะจงไปอิติดังนี้ เวสสัจเชตวา พละแล้ว เถลังซึ่งพระเถระคันตวาไปแล้ววิหารังสู่วิหารโอโลเกนโตตรวจดูอยู่วสนฐานังซึ่งที่เป็นที่อยู่เถระสะของพระเถระ ทิสวาเห็นแล้วจังกัมมนะ นิสีธนฐานังเอวะ ซึ่งที่เป็นที่จงกรมและที่เป็นที่นั่งนั่นเทียว อธิสวาไม่เห็นแล้วสยนัฏฐานังซึ่งที่เป็นที่นอน ปุจฉิถามแล้วว่าพันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญเตลังอันว่าน้ำมันโวอันท่านทั้งหลายนิสินเนหิผู้นั่งแล้วอาสิตังหยอดแล้วหรืออุทาหหรือว่า เตลังอันว่าน้ำมันโบอันท่านทั้งหลายนิปปันเนหิผู้นอนแล้วอาสิตังหยอดแล้วอิติดังนี้ เทโรอันว่าพระเถระ ตนฮีเป็นผู้นิ่งอโหสิได้เป็นแล้ว หรือนักเรียนจะว่าตนนอยก็ได้นะคำนี้นะเราจะตนฮีหรือตนนอยเนี่ย เป็นผู้นิ่งแล้วอโหสิได้เป็นแล้วเวชโช อันว่าหมอวัตวากล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ตุมเฮอันว่าท่านทั้งหลายมาอากาถะอย่าได้กระทำแล้วเอวังอย่างนี้ สมณธรรมโมนามะชื่ออันว่าสมณธรรมสลีเรคันเมื่อ สลีระยาเป็นเตเป็นประโย ตุมเฮหิอันท่านทั้งหลายสกาอาจกาตุงเพื่ออันกระทำ ตุมเฮอันว่าท่านทั้งหลาย นิปัจจิตวา อาสินจถะ ขอจงนอนหยอดเถิดอิติดังนี้ ยาจีอ้อนวอนแล้ว <coughs> ปุณณปุณังบ่อยๆอันว่าเทโรอันว่าพระเถระอาหากล่าวแล้วว่าอาวุโส ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ตะวังอันว่าท่านคัจฉะจงไป อาหังอันว่าเรามันเตตวาปรึกษาแล้วชานิสามิจะรู้อิติดังนี้ ปุจฉาอันว่าอันถามว่า จะก็ญาติอันว่าญาติทั้งหลายเถระสะของพระเถระณเอวะอัตถิย่อมไม่มีนั่นเทียวตถาคาเมในบ้านนั้น ซาโลหิตาชนาอันว่าชนทั้งหลายผู้เป็นไปกับด้วยเลือด เถระสะของ พระเถระณอัตถิย่อมไม่มี ประโยคนี้นักเรียนจะแปลว่าอันว่าชนทั้งหลายผู้ สาโลหิตเป็นก็ได้นะ เชื้อสายเป็นเชื้อสายกันนั่นแหละญาติสาโลหิต ถ้าเราแปลแบบนี้แล้วก็แปลว่าผู้เป็นไปกับด้วยเลือด สาโลหิตตาเนี่ย หรือว่าเป็นญาติที่ เป็นญาติใกล้ชิดสายบิดามารดาประมาณนั้นแหละ อ่ะดูต่อนะ เริ่มใหม่ ปุจฉาอันว่าอันถามว่าจะก็ญาติอันว่าญาติทั้งหลายเถระสะของพระเถระณเอวะอัตถิย่อมไม่มีนั่นเทียวตถาคาเมในบ้านนั้นสาโลหิตาชนาอันว่าชนทั้งหลายผู้เป็นไปกับด้วยเลือดเถระสะของพระเถระณอัตถิย่อมไม่มีตถาคาเมในบ้านนั้น เทโรอันว่าพระเถระมันเตยะพึงปรึกษาสัตถิงกับด้วยอะไรอิติดังนี้ วิสัชนังอันว่าอันแก้ว่า เทโรอันว่าพระเถระมันเตยะพึงปรึกษาสัตถิงกับ กะระชะ กายเยนะด้วยกรัชกายอิติดังนี้ปณะก็เทโรอันว่าพระเถระมันเตนโตเมื่อปรึกษาสัตถิงกับกรัชกายเยนะด้วยกรัชกายโอวทันโตกล่าวสอนอยู่กายภูตัง ซึ่งกายอันมีมาแล้วว่า ปาริตะแน่ปาริตอาวุโสผู้มีอายุ ตวังอันว่าท่านวเทหิจงกล่าว ตาวะก่อนตวังอันว่าท่านโอโลเกสสิจากดูแลอักขีซึ่งในตาทั้งหลายกิ่งหรือ อุทาหิหรือว่าตวังอันว่าท่านโอโลเกสสิจากดูแลพุทธศาสนังซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้า หิกิงอยู่คณนาอันว่าอันนับ อักขิกานัสสะซึ่งอันบอดแห่งในตา ตวะของท่านนัตถิย่อมไม่มี สังสารวัตเตในวัฏสารหรือในในในสังสารวัฏ อนมะ ตักขสมิงอันมีที่สุดและเบื้องต้นอันบุคคลผู้ไปตามอยู่ไม่รู้แล้ว หรือว่าอนมตคังนะ หรือว่า อันมีที่สุดและเบื้องต้นอันบุคคลผู้ไปตามอยู่รู้ ไม่รู้แล้วปณะก็ พุทธสตานิ อันว่าร้อยแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายพุทธสหัสสานิอันว่าพันแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายอเนกานิมิใช่หนึ่ง อตีตานิล่วงไปแล้วเตสุพุทเทสุในพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นหนา เอกพุทโธปิแหมอันว่าพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งเตนะอันท่านณปริชฉันโนไม่กำหนดแล้ว อิดานิในการนี้มานะสังอันว่าใจ มานะสังอันว่าใจเตอันท่านพัดทังผูกแล้ว ว่า อาหังอันว่าเราณนิปัตถิสามิจักไม่นอนมาเซ่สิ้นเดือนทั้งหลายตโยสามอันตัววัดสังตลอดภายในแห่งการฝนอิมังนี้อิติดังนี้ ตัสมาเพราะเหตุนั้น จากคู่นี้อันว่าตาทั้งหลาย เตของท่านนัสสันตุวาจงชิบหายหรือพิชันตุวาหรือว่าจงแตก ตวังอันว่าท่านทาเรหิจงทรงไว้พุทธศาสนังเอวะซึ่งคำสอนของพุทธเจ้านั่นเทียว ตวังอันว่าท่านมาทาเรหิจงอย่าทรงไว้จากคู่นี้ซึ่งในตาทั้งหลายอิติดังนี้อภาสิ ได้กล่าวแล้วคาถาซึ่งคาถาทั้งหลายเหล่าอิมาเหล่านี้ว่า จากคู่นี้ จากคู่นี้อันว่าตาทั้งหลายมมายิตานิ อันโลกนับถือแล้วว่าเป็นของเราหายันตุจงเสื่อมโซตานิอันว่าหูทั้งหลายหายันตุจงเสื่อม เทโหอันว่ากายหายตุจงเสื่อม ตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเทียว อีทางอังคะ ปัจจังคัง อันว่าองค์และองค์อาศัย นี้สัพพังปิแม้ทั้งปวงเทหะนิสิตังอันอาศัยแล้วซึ่งกายหายตุจงเสื่อม ปาริตะแน่ปาริต หรือแน่ปาริตะก็ได้ ตวังอันว่าท่านปมัชสิประมาทอยู่เจงกรณาเพราะเหตุอะไร จักขูนี้อันว่าตาทั้งหลายมมายิตานี้อันโลกนับถือแล้วว่าเป็นของแห่งเราชีรันตุจงคล่ำคล้าโซตานี้อันว่าหูทั้งหลายชีรันตุจงคล่ำคล้า กายโยอันว่ากายชีรตุจงคล่ำคล้า ตเทเอวะอย่างนั้นนั่นเทียวอีทัง อังคะปัจจังคังอันว่าองค์และองค์อาศัยนี้สัพพังปิแม้ทั้งปวงกายนิสิตังอันอาศัยแล้วซึ่งกายชีรตุจงคล่ำคล้าปาริตะแน่ปาริตะตะวังอันว่าท่านนับมัตปะ ปะมัชสิประมาจู จิงกลนาเพราะเหตุไรจากคู่นี้อันว่าตาทั้งหลายมะมายิตานี้อันโลกนับถือแล้วว่าเป็นของแห่งเราพิชันตุจงแตกโซตานิ อันว่าหูทั้งหลายพิชันตุจงแตกรูปังอันว่ารูปพิชตุจงแตก แต่ที่เอวะอย่างนั้นนั่นเทียวอิทังอังคปัจ จังคังอันว่าองค์และองค์อาศัยนี้สัพพังปิแม้ทั้งปวงรูปนิสิตังอันอาศัยแล้วซึ่งรูปพิชตุจงแตกปาริแต ปาริตะแน่ปาริต ตวังอันว่าท่านปมัชสิประมาทอยู่จริงการณาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้ เทโรอันว่าพระเถระทัตตวาคลันให้แล้วโอวาทังซึ่งโอวาทอัตโนเจตนคาถาหิด้วยคาถาทั้งหลายตีหิสามเอวังอย่างนี้ นิสินนโกวะผู้นั่งแล้วเทียวกัตตวากระทำแล้วนัตถุกัมมังซึ่งกรรมคืออนัตปาวิสิไปแล้วคามังสู่บ้าน ปินทายะเพื่อก้อนข้าว เวโชอันว่าหมอทิสวาเห็นแล้วปุจิถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญนัตถุกัมมัง อันว่ากรรมคืออนัตโบอันท่านทั้งหลายกตังกระทำแล้วกิ่งหรืออิติดังนี้ เทโรอันว่าพระเถระอาหากล่าวแล้วว่าอุปาสกะดูก่อนอุบาสกอามะเออเองว่ามันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ เวชชอันว่าหมอปุจิถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ อักขิยุคังอันว่าคู่แห่งในตาจีที่สังเป็นเช่นไร โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ เทโรอันว่าพระเถระ อาหากล่าวแล้วว่า ประโยคแบบนี้นะ อย่างเช่นประโยคที่ว่า อันว่าคู่แห่งในตากีที่สังเป็นเช่นไร โหติย่อมเป็น ท่านนักเรียนลืมขึ้นโหติมาเนี่ยถามว่า เวลาเขาสอบประโยคสนามหลวงเนี่ย ถ้าแปลโดยพยัญชนะนะข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าคู่แห่งในตาเป็นเช่นไรดังนี้เนี่ยท่านนักเรียนไม่ขึ้นโหติมาบางบางรูปท่านก็จะ หักสอง หักเป็นเป็นสัมพันธ์เลยนะ ไม่บางบางท่านอาจจะหนักเป็นประโยคแต่บางท่านก็เอาแค่สัมพันธ์คือ คือหักสัมพันธ์หักสองคะแนนนะเพราะฉะนั้นนักเรียนเวลา พูดเกี่ยวกับเรื่องเวลาแปลคำว่าเป็นเป็นว่าจะอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมขึ้น ขึ้น อะไรก็หุตวาโหทะโหติอะไรก็แล้วแต่ให้มันตรงกับ ตัวประธานนะ ตัวให้มันตรงกับตัวประธานตรงกับ บุรุษนะนักเรียนต้องขึ้นมา อ่ะต่อนะ เทโรอันว่าพระเถระอาหากะแล้วว่าอุปาสกะดูก่อนอุบาสก วาตวนว่าลมรุชติเอวะย่อมเสียดแทงนั่นเทียวอิติดังนี้ เวชวนว่าหมอปุฉิถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญนัตถุกรรมังว่ากรรมคืออันนัต อันว่ากรรมคืออันนัต นัตตัวนี้เขียนว่านอหนูไม่หันอากาศตอเต่าถอถุงสระอุกลันนะไม่ใช่นัดตัวดอเด็กธรรมดานักเรียนต้องก็คือการ คือน่าจะเป่าไปทางจมูกอ่ะนัดยาดมยานัดนะนะ นักเรียนสังเกตดูไหมสังเกตดูนัตถุกัมมังอ่ะมันเป็นภาษาบาลีนัตถุกัมมังนั่นแหละ ข้าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญนัตถุกัมมังอันว่ากรรมคืออันนัตโวอันท่านทั้งหลายนิสีทิตวานั่งแล้วกตังกระทำแล้วกิ่งหรืออุทาโหหรือว่านัตถุกัมมังอันว่ากรรมคืออันนัต โวอันท่านทั้งหลายนิปัจชิตวานอนแล้วกตังกระทำแล้วอิติดังนี้ เทโร อันว่าพระเถระตุนนีเป็นผู้นิ่งอโหสิได้เป็นแล้วโซเทโรอันว่าพระเถระนั้นปุณณปุณังปุจิโตปิแม้ ผู้อันหมอถามแล้วบ่อยๆนักเทสิไม่กล่าวแล้วกินจิวัจนังซึ่งคำอะไรอะไร หรือซึ่งคำอะไร จบ อี พี ที่หก เรียน พระบาลีทำไมหากใครถาม จงตอบตามที่แจ้งแถลงไข เรียนเพื่อปราบความโง่ที่ฝังใจ เรียนเพื่อให้พระศาสนาได้รุ่งเรืองสืบต่อไป ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีต่อนักเรียนนักศึกษาและท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วถึงกันเทอญ